มันจะเก้าโมงแล้ว
ไม่ได้เรียนอะไรเลยนะ
กำลังเดือดปุดๆเลย คืออ่านซ้ำประโยคเดิมประมาณสิบรอบ สนุกมากแม่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรพิชชี่นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาทำคลิป One Day with แพรนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราเปิดเทอมมาแล้วประมาณแบบเดือนนึงนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าแบบเออมันเริ่มเข้าที่เข้าทางพร้อมแล้วจะมาทำ One Day ให้ทุกคนดูกัน ซึ่งตอนเนี้ยก็คือเช้ามากประมาณแปดโมงแพรรู้สึกว่ามันเช้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าฟ้ามันยังมืด คือวันนี้ฝนตกทุกคนฟ้ามันก็เลยอึนๆน่ะ แพรก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยังมืดอยู่ มันยังไม่สว่าง มันยังไม่เช้า รู้สึกว่าตื่นยากมากเลยนะคะทุกคน โอเคก็คือแพรมีเรียนเก้าโมงแล้วตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำข้าวเช้ากันก่อนเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวไปตามดูกันนะคะทุกคนว่าวันนี้แพรจะไปทำอะไรบ้าง กิจกรรมเยอะมาก ไปจ้ะ ส่วนใหญ่นะคะข้าวเช้า ชามก่อนใบหนึ่งอ่ะแล้วก็ ซีเรียลแบบ นมโอ๊ตค่ะ ซีเรียลวันนี้คืออร่อยมาก มันเป็น feel ข้าวโอ๊ตอบกรอบอะแล้วก็ใส่แบบแอปริคอตแห้งนะคะทุกคน แล้วก็ใส่กับนมโอ๊ตคือ work มาก คือเหมาะกับกินเป็นข้าวเช้ามากเลย เพราะว่าแพรไม่ค่อยหิวด้วยนะคะ แล้วมันก็สดชื่นดีนะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเรียนกันแล้วนะคะ ต้องเอาร่มไปด้วยเพราะว่าฝนตก ฝนตกไปอีกจ้า วันไหนเรียนเช้าฝนตกตลอดจ้า ไปค่ะทุกคนต้องรีบไปแล้วเพราะว่า มันจะเก้าโมงแล้ว เออ ได้เว้ยเหมือนเรียนหนังสืออยู่ปะ เรียนหนังสืออยู่ปะ
ไม่ได้เรียนอะไรเลยนะ
วิดีโอนะ แค่นั้นแหละ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือแพรเรียนเสร็จแล้วนะ คือเรียนเสร็จของวันนี้แล้ว เพราะว่ามีแค่สองวิชา แล้วก็เรียนเสร็จตอนเที่ยงนะคะ จะถึงหอแล้วค่ะเพื่อน โอ้รู้สึกเดินมาไกล อยู่ๆก็หนาว หนาวเวอร์ เมื่อเช้าไม่หนาวใช่ปะตอนฝนตกอะแต่ตอนนี้สั่นมากแม่ แล้วภูมิแพ้ก็คือ ขึ้นหนักมาก ภูมิแพ้คือแบบ อีกนิดหายใจไม่ออก อีกนิดหายใจทางปากอย่างเดียวแล้วอะ เพราะงั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนถ้าแบบเสียงมันอู้ๆอะ อากาศเปลี่ยนนะ ถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะคะทุกคน เข้าสู่หลุมแม่บ้านเต็มตัวแป๊บ วันนี้คิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี
คือจริงๆไม่ค่อยเหลืออะไรให้กินแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปช้อปปิ้งที่เทสโก้มาสักพักแล้วนะคะ คิดว่าจะจบลงที่แบบบะหมี่เกาหลีคือเก่า <laughs> ง่ายดีแล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ใส่ผักอะไรได้เยอะแยะดีนะคะ
ยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครอยู่ในครัวหรือเปล่า เพราะว่ามันคือครัวแชร์ใช่ปะ คือถ้ามีคนอยู่อ่ะ ก็จะเขินๆหน่อยป่ะเวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เย้ทุกคน คือจะบอกว่าไม่มีใครอยู่ในครัวดีใจมาก เพราะว่าถ้ามีคือไม่กล้าอัดจริงๆนะเนี่ย
แอบให้ดูครัวนิดนึงนะทุกคน อันเนี้ยคือเป็นพื้นที่ที่แบบกินข้าวด้วยกันส่วนกลางอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนแบ่งกันคนละชั้น นี่นะคะ ทุกคนก็คือ แปด คน แปด ชั้น คนละชั้นกันไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่มีตู้ freezer นะคะ ก็คือตู้แช่ freeze อันนี้ซิงค์ล้างจาน แล้วก็อันนี้เป็นแบบเตาไฟฟ้า แล้วก็ที่ดูดควัน แล้วก็ข้างล่างคือเตาอบนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟ
ก็คือจะใช้ระบบเก็บของในตู้ใครตู้มันนะทุกคน มีมีสองด้านตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือด้านนี้เก็บพวกจานต่างๆนานาอุปกรณ์อะไรเงี้ย แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นพวกอาหารแห้งที่ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะคะ กินอันนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือจะเป็นส่วนผสมวันนี้ ก็มีผักนะคะ มีไข่ มีมาม่า แล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีเต้าหู้ที่เก็บแบบแช่น้ำเอาไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็นมเดี๋ยวอันนี้จะเอามาชงโฮจิชะนะคะ
นี่จะอวด คือไอโฮริชะที่เอามาจากไทยหมดแล้ว ก็เลยสั่งมาจาก eBay นะ หรือ Amazon จะไม่ได้
แล้วก็อันนี้เป็นถาดน้ำแข็งที่แพรสั่งมาจาก Amazon เหมือนกัน ได้ได้กินน้ำแข็งแล้วนะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนลกๆนิดนึง ตรงนี้ก็คือแพรตั้งน้ำรอไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยกำลังเดือดปุดๆเลย น่ากินมาก เราก็จะมาทำโฮจิชะกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือนมสดเฉยๆเลยที่แพรเอาเข้าไปใส่ไปอุ่นในไมโครเวฟมานะคะ ก็จะใส่ผงลงไปเลยนะ มันจะดูไม่ค่อยน่ากินหน่อยนะทุกคนตอนแรก แต่ว่าคนไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเอง
แต่คือแพรไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งคือไม่มี และสองคือก็รู้สึกว่าเออก็กินอย่างนี้มันก็ดีนะ healthy ดีมีแค่นมแล้วก็ผงโฮจิชะนะคะ ก็น่าจะไม่ได้แคลเยอะอะไรมากมายเนาะแพรว่า
แล้วเราก็จะเอาน้องโฮจิชะเทลงไป ถ้ามันไม่หกอะนะ หกเต็มเต็ม และนี่นะคะทุกคนก็คือจะเป็นมื้อเที่ยงของเราในวันนี้นะคะ ก็คือมีน้องมาม่าใส่เครื่องมากมาย แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ ที่แอบเอามาเพิ่มนิดนึงจะได้ healthy ขึ้น แล้วก็อันนี้น้องโฮจิชะ จะได้กินแล้วนะคะทุกคน มะเขือเทศนะคะ ที่ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว
มะเขือเทศที่นี่คือเลิศมาก อร่อยมาก หวานมาก
กินข้าวกันค่ะ ระหว่างกินข้าวก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน ดูหนังไปจ้ะ
เป็นแบบช่วงเวลาที่จะได้พักผ่อนทุกคนไม่งั้นแบบนอกเหนือจากนี้ก็คือต้องอ่านหนังส่งหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตอนกินข้าวต้องใช้ให้คุ้มค่ะ
มาค่ะทุกคนถึงเวลาซักผ้าจ้ะแม่
เดี๋ยวแพทจะเอาผ้าใส่ถุงนี้นะคะแล้วก็หิ้วไปที่ห้องซักผ้าค่ะซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเลย
เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ เอาผ้าใส่ถุงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปซักกัน และนี่นะคะทุกคนก็คือห้องซักผ้านะคะ ก็คือเขาก็จะมีแบบเครื่องซักผ้าให้ข้างล่างนี้นะห้าเครื่องใช่ไหม แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบเครื่องอบผ้าหมดเลยนะคะ จ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ ทุกคนใช้เป็นบัตรได้หมดเลยนะ มีทั้งแบบเครื่องซักแล้วก็เครื่องอบนะคะ
ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเขาก็จะรวมพวกแบบน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปไว้ด้วยเลยนะคะไม่ต้องซื้อมาเอง
เนื่องจากว่ามีเวลาว่างช่วงบ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีเรียนแล้วถูกไหม แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นน่ะจะมีไปชมรมนะคะ ก็ระหว่างที่รอ เราก็จะต้องมานั่งอ่านหนังสือก่อนนะคะ ก็คืออ่านเคสนั่นเองนะคะ นี่ก็คืออ่านอ่านในคอมนะคะทุกคน แล้วมันก็มีให้อ่านเยอะมาก ทุกคนก็คืออ่านเคสไปยังไม่ถึงไหนเลยก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วง่วงมาก
คือมันง่วงมากจนแบบรู้สึกว่าแบบอ่านยังไงก็ไม่เข้าแล้วเก็ตป้าทุกคนคืออ่านซ้ำประโยคเดิมประมาณสิบรอบ
ตัดวิดีโอดีกว่านะคะ
กำลังตัดคลิปแรกของการมาอยู่ที่นี่นะคะคลิปแรกรู้เลยว่าดองนะคะเพราะว่าอยู่มาเป็นเดือนแล้ว
กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือเราจะไปคลับเต้นกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเดินไปอีกนะคะ มันอยู่ในแบบตึกที่เป็นตึกอาร์ตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแพรพาเดินไปค่ะ เดี๋ยวแพรจะไปเต้นตอนเอ่อตั้งแต่หกครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ ทุกคนแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาทำข้าวเย็นกันนะคะ นี่นะคะทุกคนมาถึงแล้วตึกที่แพรจะมาเต้นวันนี้นะคะ แบตกล้องมันจะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวแพรจะพยายามถ่ายเท่าที่ได้มาให้นะคะ
Two hours later.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเต้นเสร็จแล้วสนุกมากแม่ แล้วก็ร้อนมากแม่คือในห้องไม่มีแอร์คือที่นี่ไม่มีแอร์แกเข้าใจปะแล้วคือถ้าไม่มีหน้าต่างก็เท่ากับร้อนมากนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวแพรเดินกลับห้องก่อนจะไปหาอะไรกินเพราะว่าหิวมากและนี่นะคะทุกคนก็คืออาหารมื้อสุดท้ายของดิฉันนะคะ ก็คือว่ามันแบบสองทุ่มนิดๆแล้วนะคะ แพรก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ขี้เกียจทำอาหารด้วย แล้วก็รู้สึกว่ากินหนักมันจะท้องอืดบ้างมันจะอ้วนด้วย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค กินเป็นผลไม้โยเกิร์ตน้ำผลไม้ก็แล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปแอบนั่งตัดวิดีโอมาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ชักจะดึกขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายเป็นกิจกรรมสุดท้ายของวันนะคะ ไม่เยอะเลยคือเป็นแค่แบบคลิปเดียวใน YouTube นะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมาก เดี๋ยวตอนนี้แพรจะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนอนหลับแล้วนะคะ เพราะว่าค่อนข้างดึกเลยแบบพรุ่งนี้ก็มีเรียนอีกนะคะ ถ้ายังไงถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะให้แบบมาทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย